ไอ้ พี่ กรุบเรามันเชื่อครับ ไม่ได้ผมไม่วัดมึงกันเต็มใจ ไม่เราฉันเต็มใจตรงนี้ไม่เต็มใจเบ็ดแต่ยังมึงตุ้มเลยนะ แต่มึงเตียววีเวทไม่ตั้งอย่าผมใจลูกเอา โอ้ยฉันตกใจแล้วพี่ตกใจนอนตกใจก็เล่นแล้วไม่ใช่นอน ตกใจนอนแบน ฉันชงจะจงนอนรุ่นรักยางเรียบร้อยจง ชัดตายหง แล่โรเลยนี่พวกคนนี้ป่าไม่เลี้ยงแต่พวกป่าแล่โรโรเรือตนสังเกตในแล่โรนี่ถ้าบอกคืนไหนก็ไม่ในใจได้รุงเจ้าหน้าเหมือนเปรตก็ตามนะ อันแรกคืนไม่ได้ใจแล้ววันนี้แจ้งแจ้งแจ้งมันปี้ก็แล้วเหล่า เอาเลยเบอร์มึงเมียแล้วนี่ไม่ใจตัวตาแต่ตั้งไอ้นอนกว้าวกันอยู่ เมียนี่ไปแต่ฉันเหนื่อยตายวันวันเดินมาตามใจได้ไปลงบนชานเพ่เอาได้ลงไหนอะ ไปลงงานมึงไม่ลงกับตึงเหมือนมึงอะเนี่ย แต่ฉันเดินเหนื่อยไม่ใช่ไหนมึงกันปัญญามากเลย นี่ฉันปัญญาตรงไหนปัญญาเอ็นมาแต่พอเรายุ่งตรงที่ก็ปั่นนูมั่งก็ปั่นนี่มั่งปัดเจ็ดนากันมั่งไอ้ยางปลัดบ่อยกันมั่งตากันตายโอ่งในเรา เบรกเอาเบรกนู่นบนแรงกันแล้วไม่เอาแต่ดูปลัดบ่อยบดตกลงหมดแล้วก็ลอดย่าม เอาก็ลอดย่ามไม่บาดหลวก ถ้าพอใจไงต่ำมาแล้วไม่เอ้ยเอ้ยไม่ไกลว่ายันแต่ถ้าพอยุ่งกับชาติแล้วตาหลอมันดูซิ่ง เพราะนั้นเหมือนนุกเราเด่นเนอะไม่เห็นเนี่ยมึงกันปัญญาไม่ได้ฉันปัญญาตรงนี้ปัญญาจำได้ไหมมีกี่คืนตีน ผมไม่ยุ่งอย่ายุ่งปีเจ้าคืนนี้ฉันเหนื่อยฉันเหนื่อยฉันไม่แรงตีกินข้าวกับไร เราเวน โยรุงเจ้าต้มก้อยก็กินพอกินไก่ต้มก็อิ่มก็กัดพุงก็ปอนแล้ว ควันโยนหัวไอ้ตันเมียเปรตเปรตปะนี่ มันไม่ดีได้จักจริงตามใจทำได้ไม่ตกใจรอเด่นเวียงแต่ปีนี้นี่กระป๋อพ่วงอยากเด่นเดี๋ยวนี้ เขาได้แยกเรื่องกับปอพวกก็แยกปออีพี่เออ เอาแต่ปอพวกดีฉันยอมรับฉันแยกปอแต่ปอพวกเปรตเปรตแต่แยกปอต่ำพี่ไร ปอพวกเปรตเปรตก็เราไม่เปรตจริงไม่พี่จริงไปนอนกับลูกป้าอยู่ ใครวะ นี่ปะใครวะไม่กี่คืนที่มาแยกฉัน ป่าเออลูกเออตอนมาง่ายเชลเลยดอกให้พอมั่งเพื่อลูกเดินนั่นร่องเงินวะ ก็เรากันไม่เปรตแล้วมาคิดดอกเบี้ยกับลูกป้าอยู่ เอาเลยให้แกมั่งเพื่อกันแล้ว อันนี้ตันมากโกรธเนี่ยที่ปล่อยน้องกับฉันเลยโกรธได้บริกว่าบเบียแกเองเพ่ แกเองมาเมียโลกกับเมียโลกกับปันกำลังอีตายโอ่งปลื้อ ป่ายางปอแกปันในโรกีรายนี่ก็มีเราตัดชิดได้พอไม่ได้กำเรือเลยเนี่ย โอ้นั่น ไม่เมียที่ปันกับผมห่วงพอ ทำไมพอเราใหญ่ได้เกิด นี่ของผมใหญ่พอได้ผมไม่เป็น รอยตายโอ่งรอยพวกเปรตนี่ เนี่ยเบลอเป็น นั่นแหละวันก่อนรังฉันน้องปลาต่างตีนบ้านต่างนั้นน้องอย่าไปนะเด็กกี่ลอก ฉันไม่ไปถึงครึ่งเดือนตกลงพึ่งโรนี่เด็กกี่ลอกดอกกี่เล็กอยู่ ให้เราเตียวเลขดอกกี่เล็กเปลได้รวยไร เดี๋ยวก็พวกนี้เหล่าเหนื่อย พวกในใจเปรต อ๋อเคยอะ เคยก็ได้แต่ไม่ใจตน ไปนี่โยไอ้เจ้าไม่ดีแล้วเลยนะ ก็เด็กได้ไม่เอ้ยพี่เจ้าคือดาวดวงใจของน้องชีวิตน้องตะกาดพี่เจ้ามันต้องกวาดตีกาดดาวนี่โยเป็นเพื่อไอ้เจ้าไม่เป็นดาวเร็วเป็นนี่ตนยังเป็นดาวแต่ตอนนี้เป็นดาวจอกรอแล้วตนอ๋อ ชัดตายโอ้ง ไม่มีดีได้แล้ว สวัสดีคุณพ่อมีเรื่องไม่ทราบไหมพ่อคืออย่างนี้นะลูกดกพ่อได้ทราบข่าวที่พระนครแม่ดำมิงอะว่าท่านกษัตริย์เทพมรพระแม่นางอนุมาเป็นขัดที่ไม่มีลูก พ่ออยากให้ดกในแบกฝากตัวพิธิดาบุญธรรมของเขาพ่ออยากลูกเป็นฝากตัวพิธิดาบุญธรรมใช่ แต่ลูกเกรงว่าเขาจะไม่รับลูกไว้ทำไมที่เขาจะไม่รับเธอไว้ลูกลูกสาวพ่อหน้าตาสะสวยแต่อย่าลืมนะคะว่าดกนี่เป็นลูกยักษ์ลูกมารไม่ต้องกลัวหรอกแต่อย่าบอกเขาเรื่องนี้ วันนี้ยังไงเจ้าพ่อตัดสินใจผู้จะนำลูกไปที่นั่น จะลูกไปวันนี้วันนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้จะนำนายแช่ไปกับอีป้าไปกับเธอด้วย รีบบอกเดินทางเถอะลูก นำลูกแก้วจากกูแอกระพาพลึก ตรมใจนึกกองแมนดันทุกชั้น ตัดป่าไว้ตอนไกลจะรายัน อยู่ตัดควันกองพอตอนนี้พอจะก็แล้ว นี่ดอก พ่อจะส่งเธอครึ่งทางแค่นี้นี่คุณพ่อยังไม่เข้าไปในเมืองหรือไม่เดี๋ยวประชาอยู่นี้หน้าพ่อจะปานแตกตื่นเสียเปล่าๆไม่เป็นไรนกได้ดีได้ดีนกจะกลับมาเยี่ยมพ่อไม่จำเป็นต้องกลับมาเยี่ยมพ่อลูกสาวพ่อมีความสุขสบายพ่อลาเลยโชคดีนะคะ นำนายเจอปักเปล่าก้าวหน้าจาก ฝากตัวเป็นลูกรักก้องแต้วนี่ตอนจะมา ตอนเช้าจะเวลา9 นาฬิกาเดินออกไปใช่ไป น่าขึ้นไปไหว้ท่านเจ้าวัง น่าขึ้นไปไหว้ท่านเจ้าวัง นายยอดรักตัวหยุดปักพอง่ายเหนื่อย มันปวดเมื่อยทั้งกาย นานี่นาฟางไอ้นาว จำจากดินแผ่นดินนั้นเป็นดาวอยากเอาเจ้ายอดธิดา นานี่นามาเคียงนอน ชื่อแก้วกันนาของว่านปะน้ำปึง นายคราวครึ่งรวมเรียงนี่ไว้เคียงมอน เทวดาตัวงากาศพระราชปนให้พบล้อนคนงามนาตานายามสายัน ก็มองเห็นใจรูปหล่อ งานนี้นางอตา นี่เพิ่นชื่อผู้ชายไม่ทราบเป็นใครไม่ทราบลองตามแลดู เห็นใจรูปหล่อแล้วก็แต่แน่กอดจูบแล้วล้อมรูปจ้องจับแน่พี่แน่คอยรับควัน จินปัดผูกทุกใจแล้วนี่เป็นใครกันแสนทุกท่านทำงาน แน่พี่แน่แรงแสนดี สวัสดีครับคุณพี่โอ้สวัสดีน้องสาว คนที่พี่นี่เป็นใครเชื่อมาจากไหนไม่ทราบ ผมนี่จะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญหรอกนะแต่ตอนนี้มันสำคัญที่ว่าเธอนี่เป็นคนสวยแล้วก็น่ารัก วิทายแล้วคุณ ผู้ชายก็ชมเราว่าน่ารักว่านาน พอก็ย่อว่าน่ารักก็หน้าแดงแปรขึ้นเดี๋ยวนั้น กูคนยิ่งกูเครียดปะเนี่ยคุณครับมึงคำตันตุกเหลือง เครียดเพื่อคนยิ่งกูเครียดแต่เวลาบัตตี้ก็เกินก็อายแล้วก็บิดตัวปลิวมันเปลือกตัวเกี้ยวตากแดด เห็นก็เห็นแม่เรา ใช่วันก่อนแม่ก็นั่งกินข้าวในครัวตรงคนพ่อ แม่ถึงที่นี่แม่ก็ตักแกงใส่ถ้วยข้าวไว้พ่อก็ดีใจพ่อก็ชมแมวมือลูบแก้มพ่อว่าอุ้ยน่ารัก พอดูลูบแก้มแม่แล้วอุ้ยน่ารักแม่ก็บัดที่ก็เกินก็บิดตัวหวานตัวแตกตั้งครัว ก็น่ากันนักกัน บิดตัวตัวแตกตั้งครัว แล้วตัวมันแตกหรือจ้าบานทุกหัวกินข้าวกับปลอก ตัวแตกเรือมันเตือนไปตัวเดินปีล่วงก็โดนแตก แล้วจ้าปีล่วงครูโยเชียงไหมหนูมันเตือนต้องไปตั้งไปรษณีย์แหละอย่าได้ติดนี่ กว่าโบนี่น่ากรอบโลตั้งเกงไงนี่ เสยกว่าต้องจอจะระเอ้ย เสยมา จอจะระเอ้ยบา กูก็นำผู้โรกูใหญ่พี่น้องครูใหญ่รู้จักนั่งชื่อเพบ้า มันไม่พี่น้องครูใหญ่เปล่าแล้ว มีถ้าผู้ชายคนนี้คือชื่ออะไรลองตามเลย ถ้าตามลักธรรมดาคุณ ไม่ไกลป่าหัว แต่บ่าวนี่เดี๋ยวป่าหัวตัวลั่งบ่เล่ม้วนหัว นั่นกูตำตาก้าวร่นมึงไงนี่ ไอ้กูก็จัดเครียดจริงไงเด้อ เสยตำใจไปไหนเดี๋ยวเหมือนกูตุกตัวหัว แล้ววันก่อนกูปล่อยรถก็จริง รถไรรถยนต์เลยกระบะถึงกูหนังล่างใส่เรือกรามตัวแดงตัวนี้ก้องกู หนังล่างรถปรถวิ่งปราดบนอุปันดินกูโกกันทันทีอ้าวน้ามาแล้วนะ น่าจนโกปีเตจ้าได้เชื่อ ใส่มันหากูอะไรดิมเว้น ดีเป็นของเขา ให้ใจเคยแรงไรมาไม่เนี่ยแต่หนุ่ยเราไม่รู้ในชีวิตกูพบเด็กของเปรตเป็น งั้นแหลมกัดมาจึงไม่กี่วันที่กูไปตารถเก๋งลงอยู่ในคู่ รถไก่รถเก๋งกูบ่าวเจ้าจังหวัดกระบี่นู่น ก็ไปไหนก็แต่งงานเสร็จตึงก็ไปฮันนีมูนกันภูเก็ต ตึงขับรถไปตึงกระบี่รถไม่รู้ยางแตกมันเพื่อโกงลงในคู่ รถเก๋งก็ไปตึงชนบัมกับต้นไม้ที่ข้างคูไอ้ หัวรถยุบอิบเจ้าบ่าวติดรถเจ้าสาวตุงปนไปหน้ารถ เอ้เดชะบุญเจ้าสาวไม่เจ็บอีเดียว ไม่เจ็บแต่อันนี้เตรียมเอวของเจ้าสาวลงตายอร่อยได้มันบาดหรือขาดไม่มีผ้าติดตัวอีเดียวเลย ขาดหมดขาดแม่ยืนแวววับมันยกขึ้นตึงยืนนั่นไม่รู้ว่าไม่ได้ปิดกันจริงแล่นู่แล่เนี่ยเจ้าบ่าวนูจากกันในรถ ก็บอดีมันปั้นเป็นเครือไอ้จริงเครือเจ้าบ่าวเด่นมานอกรถกลาง ก็แล้วเจ้าเราเลยตัดสินใจหยิบเครือกันนั้นมาปิด เม็ดในได้สักทีไกลไรเหมือนเต่าđấy thì con mình à แล้วมึงตามกูได้ว่าเม็ดไม้ก็แล้ว ทีนี้มันหยิบเครื่องตึงปิดแจ็คเก็ตหน่อเม็ดแล้วก็โกยคนมาช่วย ช่วยก็เจ้าบ่าวอยู่ในรถด้วยนะโกเรือช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนติดอยู่ข้างในค่ะช่วยด้วยมีคนติดอยู่ข้างในค่ะ ช่วยด้วยมีคนติดอยู่ข้างนอกเยอะคนก็เล่นกันมากลุ่ม มาที่เจ้าบ่าวอยู่ในรถไม้มันมาที่เจ้าสาวอยู่เนี่ยนะ มาถึงก็ก้มลงแลแล้วแรงก้มลงแลแล้วแรงแรงว่าเรือกว่าเล่ลั่วเชื่อนะก้าวไปตั้งตัวรอแต่เกือก <laughs> แล้วนี่มันก้าวไปตั้งตัวรอแต่เกือกหรือแล้วเจ้าก็มันโกนช่วยด้วยมีคนติดอยู่ข้างในอยู่ ไอ้บนนู้นคิดตัวก้าวปนมาแล้วรอแต่ก็มันชวนจ่าเกือกนั่นเลยโอเคเหน่งตะ ยอดใจบ้านี่เป็น ชีวิตคุ้มพบแต่ก้องบ้าเป็น ไหนก้องบุญแก้วน้าไม่ได้ไปกัน <laughs> หนังหลาแต่มึงกัน ให้เพียก็จอบอีตายกันก้องแบบนั้น ไม่ชอบหรือเลยวันก้อนเน้นมาอีเศร้านู่นมันเราเก็บข้าวที่กลางนา เก็บข้าวตึงวันเตียงมันไปอาบน้ำในบ่อปลา หนุ่งผ้ากลมต้อเดี๋ยวเรากลางล่างก็ปลื้อผ้าลุด ผ้าลุดจมน้ำจุนกูรวยเจ้านู่ไม้ผ้าเตียนในปุ่นแก้ว ใจกูก้นหัวไม่ตั้งตองเลย ใจป้าไม่กินน้ำในบ่อนกูขับมาน้ำเองได้นั่นป้า แล้ววัวเนี่ยมันกินน้ำเองเป็นบ่อเดี๋ยว นั่นเล่มบัวจริงนะแต่ตั้งเครื่องวิทย์มันก็แล้วไปนะ นี่นู้นมันนอนแช่วิทย์เยอะแล้ว แล้วโบข้าว่ากันเป็น อย่าไปโทษนั่นแหละหนุ่ยมันไม่โบมารบเจ้าตีหน้าวิกคนก้อนไรไอ้นั่นลอกกันกูไม่ชอบ ลอกเรือประกาศเจแล้วครับเชิญชมภาพยนตร์ครับกูเจอบัตรก็ไป50ก็ไปละเอียดแม่มุมนั่งใจ อ๋อ ไอ้เรนบอกว่าภาพยนตร์ มาบาย แล้วคุณนี่ชื่ออะไรไม่ทราบอ่ะผมนี่แหละใช่ ผมนี่คือยอดรักครับไม่ถ่ายแล้ว ทำไมนายยอดรักก็หล่ออย่างเงี้ยผมไม่รู้ วายบาทหลวงนี่ทำตาอึ้งแล้วนี่ อึ้งก็ใจคิดก่อย เราเดินตามล่างกันตีเนียนนโยว่าล่อพอไปบานี้ล่อตายโองโยหน้าก้าวแววเบลินมันเปรตปะนันอยู่ล่อ นี่แต่ล่อตรงว่าอย่างนอแต่ปะเนี่ยนะล่อ ล่อไม่ล่อก็ไม่รู้แล้วแต่ปีเจ้ามึงกูเจียงแต่แล้วไรเปรเดอร์ ว่านก็อีเจ้าเราบอกก็แก้งานอยู่โอ้โหแล้ว นายหัวโตแล้วดิกู เลยทำไมก็หล่ออย่างนี้ แล้วไปอึ้งไรบ่ใจงานมึงเดี๋ยว นี่มึงจะเปรียบเทียบเหมือนม้านอนกลางกรองหญ้าวัวเลย เจอเห็นไหมบอกคนก้าวเกกรองหญ้าม้ามรุนแก เจอที่จริงยานไม่ใช่สำหรับม้าโลเนียนไปไหนโอ้โห คุยต้องไอ้เรื่องเปรตเปรต อันนี้ไม่ได้กูก็กูไหวเลย แต่ทำไมนายยศก็หล่อไอ้หล่อไม่หล่อกันเล่งเล่งไปตะ กูเกลียดไม่ไก่ชอบกันที่ไงเพื่อก็กูคนยิ่ง พี่ยอดรักครับผม พี่นี่ พี่เป็นนักร้องเหรอครับอันนี้ครับเรานี่เป็นนักร้องกันเพลงนี่ครับโอ้โห มาเกียหนึ่งลาว ข้างหลังพี่ยอดรักนี่ชื่ออะไรอะพี่ ผม ให้ไรก็ มันตามมาข้างหลังพี่รักชื่ออะไรตึงกว่าผม มึงเชื่อผมเรือไม่กูยังไม่แม่นมันตามกูแม่นไหมนี่ว่าผมฮะ ไอ้ไรผมไปรักร่างกันเลย ไปรักร่างกันผม หน่วยจับชิงว่าไม่ต้องห่วงจำได้ไหมเพียงแต่กูทำงานโรงงานมายางไอ้จริง โรงงานมายางไอ้จุงไปลางานจับได้เตะกันกับเมียนเล่นกันไม่รู้เรื่อง เสยเมียนก็มาจากปากกลางกูตามกูเลยเมียนลุงนุ้ยลางานเรื่องอะไร มึงว่าลูกวันในข้าวตายครับ เป็นเรื่องในข้าวตายครับในข้าวตายไหมครับในข้าวนี่ตายครับ เป็นเรื่องคือพี่น้องนี่ตายแต่ภาษากลางวันในข้าว พี่น้องภาษากลางวันในข้าว เมียนไม่รู้กวางชาบได้แต่ง ในข้าวตายครับ ร่างตีหนึ่งกันเปลี่ยนกูบวชอยู่ในวัด บวชร่างมาเล่นกับกูวันเย็นแล้วนี่ก็ลบเลยวันร่างคนที่ลบเลยวันเย็นบอกก็ไปเล่นกับกู คุณนาย ร่างว่ามึงว่ารู้ว่าโยโดโยกุตีนไว้ร่างเปรตด้วย ใส่กูนึกว่าตามกูโยกุดไหน ร้อยตายร้อยไอ้โบนี่ แล้วโบไหนดูเบอร์ใดกันแต่มึงหลักข้าวสักทีกัน ไอ้นั่นข้าวก็ตากไอ้บนน้นเลยถึงข้าวเปลือกกูหลักใส่รถรุ่นคือนั้น เจ็ดรอบ เจ็ดรอบมึงกินเลยรถรุ่นรอตาวีกูดับกูเจ็ดรอบกูรุ่นพอไปวัวกงกูเลี้ยววัวกงรถยางปลิก ยางปลินตู่โป้ง กูกลิ้งลงไหนกูกว่าหญ้ายิงลงน้อยแน่ มึงว่ากูหลักยิงกูใหญ่โลกูไปตามผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่โตตำรวจมาเป็นกว่าใช่เลยผู้ใหญ่วันนี้รอยยิงโตกรอ ที่จริงยางรถปริ้นใจกูโร โบเป็น นี่คุณพี่นี่ชื่ออะไรอ่ะ ยิ่งยงครับ ชื่ออะไรนะคะยิ่งยงครับ พี่ยิ่งยงครับ พี่เป็นนักร้องครับ ร้องเป็นทุกเพลงนะครับ ปูนแก้วใจต้องลงยิ่งยงตัวปนั้นนะ ใจกูตาเด็กวันใจนู้นเถอะยีกูข้างปลาเลี้ยนกูยิ่งยงกันแล้วอ่ะ เคยยืนเฉยๆแล้วพลัดลงมั่งมาเปล่า เสยมันดับอีโกรธแล้วกูกันแบบนั้น มึงเล่งได้กาอู้คนมั่งไอ้บ้ากูวันไหนอารมณ์กูดีก็ดีเหยียดแม้แต่วันไหนกูกลุ่มไม่ดีแล้วน่าคิดนะ เสยคำป่วยนั่นนะ ข้างหลังพี่ยิ่งยงพี่ชื่ออะไรอ่ะ ไอ้นี่จุลพลครับจุลพลมึงตายแล้ว มาโยนเปลวไว้กู เนี่ยจุลพลเนี่ยกับวันก่อนได้จับได้ตบกันกับช่างใต้รูป รวยตายโอ้ ก็ใต้รูปล้านก็รับปริญญาแล้วก็ใต้กันอยู่ตีไม่ติงไปลั่งพวนเราก็ไปแต่ลั่งติงเอาใต้ติดป้มกันใต้ติดป้มกัน นายจังว่าไอ้ติดป้มกันลั่งมาจ้ะ ติงโกรธ แล้วแลกมา เดี๋ยวประหน้าเมื่อไม้ป้มแล้วก็นั่นติดป้มงานลังมายังไอ้ตายโดนเลยป้มมึง ติงโกรธปนายจังว่าใต้ติดป้มมันลังมาจ้ะ จานเผื่อได้จานไอ้ตายโอ้ง มึงไก่ดีตุ่มน้อย ที่นายยอดรักนายจะไปไหนผมต้องการที่จะไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิง แล้วนายคิดนายนี้มีความสามารถเอาชนะเจ้าหญิงได้ก็มั่นใจสิครับ นายมีอาวุธอะไรที่จะไปประลองฝีมือกับเจ้าหญิงล่ะ ผมนี่มีอาวุธลับครับ นายนี่มีอาวุธลับใช่ อาวุธลับนี่มันคืออะไรอะคุณ อาวุธลับ มันมากใจรู้ไม่แล้วเลยนี่พุ่มกันนี่ ตามแหล่เปียกนะเนี่ยเปียกเกากิโล อาวุธลับนี่คืออะไรเปียก อาวุธลับก็คือควาย อาวุธลับคือควายอ๋อต้นอย่าไปตามไอ้เปียกตา แม่เปียกก็มาปากไม้ตุ้งรูดนี่ อาวุธลับคือควายทีนี้ควายเป็นไงอ๋อ ในควายมันเปลือก ควายมันมีร่องประเภท ประเภทหนึ่งไม้เปลือก มันก้องทุราพ้นเปียบโอ้ยอย่ามาพร่ำกับกูแล้วแต่ ก็จริงไม่เปลือกแล้วกันแล้ว อย่าต่ำเต้าแต่ น้อยใจจริงงั้นก็จะบอยจริงว่าค่อยก็เรื่องว่าปันดีเรื่องว่าอย่างแต่แกนมัน กว่าแล้วกาปางอะมาอะไรออกแกน แต่ในพวกไอ้เมนก็เยอะกว่าแกนดอ ยังเป็นของเขาในอาวุธลับคือควายเป็นเรือแต่อยากรู้เรื่องควายโปรดทุกครา ต้องเรียนมาวิทยาลัย ไม่ใช่เรียนมหาวิทยาลัยแต่กูจีลาวนิทานมึงฟังสักเรื่อง เรื่องอาวุธลับ จริงกูหนังหนูดิเซยฟังนิทานเลยอ่ะ ตรงนี้ก็มึงหนังกูแต่ไม่แต่แล้วเลยกู